เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะฮะเราก็ได้รถเอ่อ Bumblebee มาแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยกิจกรรมมันยังไม่จบอีกเหรอทุกคน <laughs> คือแบบโคตรนานนะครับตอนแรกผมก็รีบทำเพราะว่านึกว่ามันจะมาแค่แบบอาทิตย์เดียวอะไรอย่างนี้เออก็เลยแบบรีบทำ Transformer แต่ว่าคันนี้เหมือนมันจะต้องเติมนะครับผมเออคือเติมกี่บาทก็ได้ผ่านระบบ Roblox อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือถึงจะได้มันมาแต่ว่าผมได้ในการประมูลมานะครับผมเออเราได้การประมูลมานะผมก็ได้มาแบบท่านี้เลยนะเนี่ยเออคือไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มแล้วขออนุญาตปิดฝนแป๊บนะครับผมโอเคปิดฝนเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เหมือนเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะได้แต่งมาแล้วนะครับผมเออ นี่นะโอ้เราลองมาดูกาลาดกันดิว่าคันนี้อัพอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมโอเคแต่งเหมือนจะเต็มนะสองพันสี่สิบนะครับผมม้านะครับแรงม้านะโอ้โหเหมือนจะแต่งเต็มแล้วคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคุ้มจัดนะครับเกียร์ก็ก็คือเป็นหกเกียร์นะครับแสดงว่าเราก็ต้องมาแต่งอันนี้เลยนะครับผมเออ visual handling handling ก็แต่งมาแล้วนะครับเออคือสุดแล้วอะนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับแชสซีก็แต่งมาให้แล้วอะเออ top speed ห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม power นะฮะสองพันสี่สิบ เอช พี นะครับหรือว่าแรงม้านั่นเองโอเคในโตก็แต่งแล้วนะหมดและทุกคนโอเคยางเนี่ยผมเอาเป็นนี้แล้วแล้วแหละนะครับผมส่วนป้ายทะเบียนเนี่ยมันไม่มีนะเออคือดูดิผมใส่อย่างอื่นไปคือไม่เห็นนะป้ายทะเบียนนะเพราะนั้นก็เป็นเดิมๆไปแล้วกันนะครับส่วน body อ่ะ body ไม่มีอะไรแต่งได้เลยนะครับศูนย์เลยแล้วก็สีเนี่ยผมว่าอ่ะสีแต่งอะไรไม่ค่อยได้นะครับเป็น body อะไรอย่างนี้แล้วก็ล้อเนี่ยอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ secondary อ๋อโอเคผมขอเปลี่ยนสีล้อหน่อยดีกว่าเออผมอยากให้สีมันแบบมันต้องตัดกับสีอะไรวะ <laughs> ถึงจะสวยขาวเอ้ยขาวก็สวยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับเป็นสีแบบ metal metal อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองแบบขาวอีกสิโอเคประมาณนี้แล้วแบบให้มันเข้ากับพวกท่ออะไรตรงเนี้ยนะครับผมโอเคแปดร้อยจัดไปนะครับโอเคเรียบร้อยหมดแต่งอะไรไม่ค่อยได้นะครับล้อเนี่ยก็เป็นล้อนี้เลยนะล้อเดิมๆของมันเนี่ยสวยแล้วนะฮะว่าจริงๆนี้ก็สวยนะเออเฟี้ยวเลยนะครับแต่ว่าเราล้อเดิมนี่แหละเข้าสุดแล้วนะครับเข้ากับรูปทรงมันอะ <laughs> โอเคมา B หนึ่งสองเจ็ด Bumblebee นะครับผมใครที่เอออยากหาคันนี้นะครับผมก็ไปหาในโลกของการประมูลนะผมเห็นมีคนแบบเอามาลงเยอะอยู่นะครับเออใครที่อยากได้ก็ลองไปหาในประมูลนะไม่ใช่ว่ามันหาไม่ได้นะครับเอามารีวิวเนี่ย <laughs> มันหาได้อยู่นะครับผมอ่า โอเคตอนนี้เราก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมคือแต่งเต็มแล้วโอเค top test top speed หน่อยซิ ดูซิว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผมโอ้โหแต่ว่าไม่ถึง top speed มันคือห้าร้อยสี่สิบสองใช่ไหม ก็ไม่ได้ดันไปถึงได้แบบง่ายนะเออใช้เวลาอยู่นะครับกว่าจะดันไปถึงนะครับผมโอ้โห โอเคก็ถ้ากด boost ไปเนี่ยก็โอ้ก็ไม่ถึงก็มันมันความเร็วมันก็จะลดมาด้วยนะครับผม <laughs> เออในส่วนของตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เราจะมาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าครับผมด่านแรกนะโอเครอคนครับผมถ้าไม่มาก็ไม่มีคนมาก็เอาตัวไก่มาโอเคมาแล้วนะครับด่านแรกเราจะไม่กดศูนย์เลยนะครับผมนี่เราไปแบบชิวๆผมว่าเดาไหมเออสิบเอ็ดวิผมว่าสิบเอ็ดวิโอเคสี่วิละห้าวิหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเอ้ยโอ้โหเดาถูกเดาถูกเฉย ดูจากความเร็วแบบประมาณนี้น่าจะสิบเอ็ดวินะครับเออเฮ้ยก็ก็ก็เร็วอยู่นะสิบเอ็ดวิทุกคนเพราะว่ามาตรฐานมันแบบถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยน่าจะสิบสองนะรถธรรมดาแต่งเต็มนะครับโอเคมาลองเราดูเวอร์กันเฮ้ยนี่มัน entrance เฮ้ยไม่ใช่ entrance endurance นะครับผมโอเคมันยาวไปนะฮะเรามาอันนี้นะครับเออแต่รูปทรงเนี่ยมันสวยนะ <laughs> แล้วก็ไม่สามารถกด first person ได้นะครับผมเออทุกคนภารกิจผมยังไม่ได้ทำเลยอาทิตย์นี้นะครับเออไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะแต่ว่าปั่นวันเดียวก็น่าจะทันแล้วนะครับ <laughs> คือแบบขี้เกียจทำภารกิจมากช่วงนี้คือแบบนะครับผมชึบโอเคตรงนี้เราก็ตรงยาวไปครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมโหเสียงเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบนะเหมือนเป็นแบบรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้เลยเออ ผมลืมดูว่าเป็นมันเป็นรถไฟฟ้าป่าวะ <laughs> ไม่น่านะใช่ป่ะเพราะว่ามีท่อไง ซึ่งไม่ใช่รถไฟฟ้าแต่ว่าเสียงมันเนี่ยเงียบจัดเลยคือแบบไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับผมโอเคตรงนี้เราก็ไปต่อได้แบบชิวๆครับผมสามสิบวิผ่านไปนะครับยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ โอเคเราจะเล่นแบบดีที่สุดนะครับให้เห็นประสิทธิภาพของมันนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับผมโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เกือบหกร้อยครับเกือบหกร้อยทุกคนเมื่อกี้ไปประมาณห้าร้อยแปดสิบกว่านะครับถ้า ถ้าไม่พลาดไปนะครับผมเออถ้าผมไม่ได้มองพลาดนะก็ห้าร้อยแปดสิบกว่าโอเคบูธนี้จะไปสักเท่าไหร่ดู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 โอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับแต่ว่าก็ยังดันไม่ถึงหกร้อยนะครับ <laughs> ก็ยังมีรถที่แรงกว่านี้นะครับผมเออถามว่าคุ้มไหมสำหรับที่เติมเติมไปเนี่ยสำหรับคนที่เติมนะเออแต่ว่าผมผมประมูลมาผมว่าประมูลมาน่าจะคุ้มกว่านะ <laughs> เออแต่ว่าเดี๋ยวผมก็น่าจะปล่อยนะเพราะว่าหาเงินไงหาเงินในเกมมาใช้ดูอยู่นะครับ <laughs> จะปล่อยและไล่ปล่อยแบบหลายๆคันเลยตอนนี้นะผมเดี๋ยวไปอัดอัดคลิปประมูลต่อเลยดีกว่าเออดูซิว่าเราจะประมูลคันไหนบ้างนะครับผมคันเอ้ยคลิปนี้น่าจะปล่อยก่อนคลิปประมูลนะเออคลิปประมูลค่อยตามมาทีหลังนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าการประมูลเนี่ยหายไปจากเราค่อนข้างที่จะนานนะครับเออผมจะประมูลแบบปล่อยรถออกอ่ะเออไม่ค่อยประมูลเข้าแล้วนะครับเออ ปึ๊บเพราะว่าผมเข้ามาคลิปอย่างเดียวไงโอเคก็เอาเรื่องอยู่นะหนึ่งนาทีสี่หกนะผมถือว่าเป็นเวลาที่มาตรฐานนะเออมาตรฐานที่แบบรถรถคันนี้มันอาจจะทำได้อะไรประมาณนี้เออเล่นให้ลงมาอีกสักประมาณ สี่ห้า วิก็น่าจะลงเอ้ยขึ้นอันดับได้แล้วนะครับผมไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะสำหรับคันนี้แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใครมาเล่นทำอันดับนะครับเออพูดถึงมันก็แบบไม่ได้ดีมากไงอ่าเราลองไปดูด่าน circuit ที่มา test เลี้ยวดูว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องของการเลี้ยวนะ handling handling เฮ้ยเออผมปรับไปนี่สักหน่อยดีกว่าวะเออ Shift เน็ตเหรอโอเค shift เน็ตเหมือนจะลงได้ประมาณนี้แล้วก็โอเคลงเนี่ยมันเตี้ยสุดได้เท่านี้แล้วนะครับผมโอเคงั้นไม่ต้องปรับอะไรมันมากแล้วกันแค่นั้น <laughs> โอเคมาแล้วนะครับผมด่าน Circuit Race นะครับผมนี่มาดูซิว่าจะได้ราคาเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่จะได้เวลาเท่าไหร่นะครับนี่ตรงนี้โอ้ชิวๆไปก่อนชิวๆไปก่อนโอ้โหกด boost ออกกด boost ออกโค้งนะครับนี่เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เวลาเราเนี่ยเร็วขึ้นเยอะนะครับสำหรับด่านนี้นะกด boost ออกโค้งไปโอเคเราเก็บ boost ไว้กดออกโค้งนะครับโอเคตรงนี้ตรงนี้โอ้ชิวชิวเรียกได้ว่าไปได้แบบสวยงามอร่ามแท้มากรอบนี้เออเฮ้ยรถดีรถดี ถือว่ารถดีไม่ได้แบบเร็วมากนะครับ <laughs> แต่ว่าความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้ปั่นไปแบบเร็วขนาดนั้นนะครับโอเคตรงนี้เหมือนทางตรงไปได้ปึ๊บผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยโอเคโอ้เมื่อกี้เหมือนเหมือนจะผ่อนผ่อนไปแบบช้าเกินนะความเร็วเออจึ๊บเมื่อกี้รถเกือบหยุดอะโอเคไปได้ทุกคนไปต่อตรงนี้อ่ามีบูทนิดนึง <laughs> กดไปกดไปเลยนะครับโอเคตรงนี้อ่าปึ๊บโค้งขวาครับโอ้ตรงนี้โอ้โหเหมือนจะกดบูทแรงไปนะครับเหมือนจะเลี้ยวแรงไปนะครับผมโอเคเมื่อกี้ปัดไปเลยนะครับผมโอ้ได้นะหนึ่งนาทีเจ็ดวินาทีนะครับ เจ็ดจุดสองด้วยพลาดไปนิดนึงนะครับเกือบและเกือบ perfect แล้วแต่ว่าพลาดนะฮะโอ้โหเฮ้ยแต่คันนี้ก็ขับมันนะสังเกตได้ว่ารอบแรกเนี่ยไม่พลาดเลยนะครับรอบสองนี่ก็ก็คือแบบห้าวไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a